เราก็จะมาทำความรู้จักนะครับผมแล้วก็สัมผัสชีวิตอีกด้านหนึ่งของนักศึกษาไทยที่มาเรียนที่ประเทศจีนนะครับผม
ค่ะ ชื่อมายนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยหนานคายค่ะ คณะนิติศาสตร์นะคะ ถึงจะเรียนปรับภาษาตลอด1ปีเนี่ย เอาความจริงก็คือมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการเรียนในระดับปริญญาโทหรือระดับปริญญาเอก
มีประเด็นอะไรมาให้เราถกกันแล้วเราฟังไม่ออกอย่างเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาที่เราต้องพูดแล้วอ่ะ ทำยังไงช่วงเที่ยงกับช่วงแบบ 5-6 โมงเย็นเนี่ยนักศึกษาเขาก็จะแบบมาหาอะไรกินเต็มเลยนะเขาจะ不见
对呀，
<laughs> 记得我吗？
我记得，我记得。
哈
啊，你们怎么是刚过来吗？
คือร้านนี้คนเยอะถึงขั้นแบบว่าต้องเอาโต๊ะมานั่งกินข้างนอกเลยครับน่าจะได้กินมื้อเย็นมั้งเนี่ยคนก็เต็มร้านเลยไม่มีที่นั่งเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่น่าจะถูกปากคนไทยนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Just ไปเที่ยวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทียนจินวิทยาเขตเว่ยจินลู่อยู่นะครับผมหรือว่าวิทยาเขตเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบ ชิงเหนียนหูนะครับ ชิงเหนียนแปลว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวนะหูคือทะเลสาบหรือว่าเลคนะครับ คือคลิปก่อนเนี่ยเราก็พาทุกคนไปทัวร์มหาวิทยาลัยเทียนจินไปแล้วใช่ไหมครับผมว่าแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ชีวิตอยู่ยังไงเคยอยู่หอพักอะไรแล้วก็พาไปดูความเปลี่ยนแปลงต่างๆในมหาวิทยาลัยเทียนจินซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับตั้งแต่ผมจบไป 4-5 ปีเนี่ยส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆมหาวิทยาลัยบ้างนะครับผมก็คือจะเป็นตลาดหลังมหาวิทยาลัยที่ส่วนใหญ่เนี่ยนักศึกษามหาวิทยาลัยเทียนจินหรือว่าตัวผมเองเนี่ยทุกครั้งเวลาจะกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นก็ต้องไปฝากท้องที่ตลาดหลังมหาวิทยาลัยประจำนะก็คือแถวนั้นก็จะมีเป็นตลาดสดแล้วก็มีร้านอาหารต่างๆเนี่ยเยอะเลยแต่ก่อนที่จะพาทุกคนไปตลาดหลังมหาวิทยาลัยนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักนะครับผมแล้วก็สัมผัสชีวิต อีกด้านหนึ่งของนักศึกษาไทยที่มาเรียนที่ประเทศจีนนะครับผมก็ทุกคนคงจะคุ้นเคยกันดีกับเจ้าถิ่นของเมืองเทียนจินนะแล้วก็ใครดูตั้งแต่ทริปกัมพูชาตุรกีจนถึงมาประเทศจีนเนี่ยก็จะรู้จักไมค์นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะยังไม่รู้จักว่า เฮ้ยเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังแล้วกันโอเค
ค่ะ ชื่อมายนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยหนานคายค่ะ คณะนิติศาสตร์นะคะ
อยากให้เล่าว่าไปไงมาไงถึงได้มาเรียนที่ประเทศจีนอ่ะ
ก็คือว่าตอนหมายถึงว่าเป็นไงมาไงถึงได้มาเรียนในประเทศจีนหมายความว่าอะไรวะ ให้เราตอบอะไรเนี่ย ก็คือว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบมีความสนใจในภาษาจีนอยู่ก่อนแล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนสมัยมัธยมเนี่ย ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเท่าที่ควรเพราะว่าระดับมัธยมเนี่ยตอนมปลายก็เรียนสายวิทย์คณิตแล้วก็มีเรียนภาษาจีนแค่เป็นวิชาเสริมในคาบเรียนนิดหน่อยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเข้าระดับมหาวิทยาลัยก็เรียนคณะนิติศาสตร์พอจบนิติศาสตร์ปุ๊บก็ไปทำงานพอทำช่วงทำงานเนี่ยก็เอาเวลาว่างช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่แบบไม่ได้ทำงานเนี่ยไปเรียนเพิ่มเติม วิชาภาษาจีนค่ะพอทำงานได้ช่วงหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าอยากจะไปเรียนต่อระดับปริญญาโทในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าสนใจภาษาจีนอยู่แล้วก็เลยมองหาว่าถ้าเรามาเรียนปริญญาโทที่ประเทศจีนเนี่ยมันก็น่าสนใจดี
ก็คือตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทจนมาเรียนปริญญาเอกเนี่ยชีวิตก็อยู่ในแวดวงกฎหมายตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าปริญญาตรีจบนิติศาสตร์จุฬาจบนิติศาสตร์จุฬาแล้วก็ไปทำงาน2-3 ปีแล้วก็ค่อยสมัครมาเรียนต่อปริญญาโทพอจบโทปุ๊บก็ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าจะเรียนต่อดีหรือว่าจะกลับไปทำงานต่อแล้วสุดท้ายก็เลยลองสมัครทุนดูปรากฏว่าทุนก็ผ่านได้รับทุนเรียนต่อระดับปริญญาเอกก็เลยเรียนระดับปริญญาเอกต่อค่ะ คือก่อนหน้านี้เคยทำ2งานงานแรกก็คือเป็นบริษัทเอกชนที่หนึ่ง ทำในส่วนเกี่ยวกับสัญญาต่างๆแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษากฎหมายค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
คณะนิติศาสตร์ตอนที่เคยเรียนระดับปริญญาโท
อ๋อเรียนอยู่ตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ก็จะมีบางวิชาที่เรียนที่คณะแต่ว่าวิชาหลักๆส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเรียนที่อาคารเรียนรวมที่ตรงฝั่งโน้นใช่คณะก็คือจะมีบางวิชาที่เรียนที่นี่แล้วก็ส่วนใหญ่บางทีเวลาเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีห้องที่ให้สำหรับนักเรียนเนี่ยมาอ่านหนังสือนั่งทำงานต่างๆเป็นโต๊ะประจำกันอยู่ในคณะ
อืมโอเคคืออยากจะให้เล่าบรรยากาศแบบว่า
อืม
ภายในห้องเรียนตอนที่เรียนปริญญาโทที่นี่หน่อยว่ามีความแตกต่างกับไทยอะไรยังไงบ้างเพื่อนเป็นยังไงอาจารย์เป็นยังไง
อืม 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 ในระดับปีที่เข้าเรียนเนี่ย เป็นห้องคลาสเล็กๆก็คือจะมีเพื่อนทั้งหมด16คนแต่ว่าในห้องเนี่ยก็คือ15คนเป็นคนจีนเป็นคนต่างชาติแค่คนเดียวแล้วก็พอดีในห้องเนี่ยเพื่อนๆดีมากเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเป็นต่างชาติคนเดียวด้วยทุกคนก็เลยจะให้ความช่วยเหลือเวลาไม่เข้าใจอะไรหรือว่าเวลามีการบ้านหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือเต็มที่มากๆ
คือตอนที่เรามาเรียนปริญญาโทที่มอเทียนจินเนี่ย
อืม
เราเรียนภาษาจีนมาได้แค่ปีเดียวใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ได้ทุนมาเรียนปริญญาโทที่นี่ตอนนั้นระดับภาษาจีนที่ยื่นมายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเรียนระดับปริญญาโทได้เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเอา HSK ระดับ5แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ผ่านระดับ5เขาก็เลยบังคับให้เรียน พื้นฐานภาษาเป็นเวลา1ปีก่อนก็คือปรับภาษาเป็นเวลา1ปีเรียนเสร็จครบ1ปีปุ๊บเราก็จะได้เข้าเรียนในระดับปริญญาโทปริญญาโทหลักสูตรก็จะเป็น2ปีแล้วก็ใช้การเรียนการสอนเป็นภาษาจีนหมดค่ะ ระดับปริญญาโทเนี่ยอาจารย์เขาก็จะเน้นเป็นคนสอนอยู่ด้วยแล้วก็จะเน้นให้นักเรียนมานำเสนอมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคลาสเรียนแต่ว่าระดับปริญญาเอกเนี่ยอาจารย์จะเป็นผู้สอนเนื้อหาที่ไม่ค่อยเยอะมากเท่าที่ควรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเรียน ให้เวลานักเรียนในคลาสเรียนมาแลกเปลี่ยนถกปัญหากันมากกว่าเหมือนอาจารย์จะสรุปเนื้อหาหลักๆแค่นั้นแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเลยการศึกษาในระดับปริญญาเอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองมากกว่าระดับปริญญาโทถึงจะเรียนปรับภาษาตลอด1ปีเนี่ยเรียนทั้งเช้าทั้งบ่ายเนี่ยเอาความจริงก็คือมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการเรียนในระดับปริญญาโทหรือระดับปริญญาเอกเพราะว่าภาษาที่เราเรียนตอนช่วงปรับภาษาเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็คืออาจจะเป็นการสื่อสารพูดคุยทั่วไปเนี่ยได้ แต่ว่าพอเรามาเรียนในคลาสเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ยมันจะเป็นภาษาเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่เป็นศัพท์เฉพาะต่างๆที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนในช่วงที่เรียนปรับภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเข้าเรียนปริญญาโทใหม่ๆแรกๆเนี่ยก็คือบอกเลยว่ายากมาก คาบเรียนแรกก็คือยากมากฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเขาจะพูดเป็นศัพท์เฉพาะศัพท์ทางเทคนิคศัพท์กฎหมายต่างๆมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่าพอเรียนไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะค่อยๆปรับตัวได้แล้วก็จะค่อยๆจำได้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรหรือคำนี้คืออะไรแล้วพอผ่านไปสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยมันจะค่อยๆสนุกแล้วก็เรียนรู้เรื่องแล้วโอเคมาก
อันนี้มาดูบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ เคยเรียนป่ะห้องนี้
ไม่เคยเรียนห้องนี้แต่ว่าเคยเรียนห้องข้างในแต่ตึกเนี้ยเคยเรียนแล้ว
บรรยากาศในห้องเรียนก็จะเหมือนกับมหาวิทยาลัยในประเทศจีนทั่วๆไปนะ ก็เหมือนกับที่ปักกิ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าห้องเรียนไหนแบบว่างไม่มีคาบเรียนอย่างเงี้ย นักศึกษาจีนเขาก็จะมานั่งอ่านหนังสือกันนะครับ ปัจจุบันในมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนเนี่ยทุกตึกเรียนเนี่ยก็จะมีแบบตู้ให้กดน้ำแบบนี้หมดเลยนะ อันนี้เป็นตู้ให้กดกาแฟนะครับผม อ่ะเอาน้ำสักขวดดิ ก็จะใช้ QR code สแกนนะครับ เพื่อที่จะเปิด ตู้ อ่ะ เปิด
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่าด้วย เปิดแล้วก็ปิดแล้ว ระบบก็จะทำการตัดเงินเราทันทีเลยนะ
อืม
คือเขารู้เลยนะว่าเราแบบหยิบขวดไหนหยิบไปกี่ขวดอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็หยิบไป1ขวดแล้วก็ตัดไป2หยวนนะครับ
อืม
ถามหน่อยเราเคยไหมว่าเวลาเรียนอยู่แล้วอาจารย์ถามคำถามอะไรแบบว่าเช่นแบบมีประเด็นอะไรมาให้เราถกกันแล้วเราฟังไม่ออกอย่างเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาที่เราต้องพูดแล้วอ่ะ
อืม
ทำยังไงมีไหม
ก็ส่วนใหญ่เวลาที่อาจารย์ถามมาถ้าฟังไม่ค่อยออกอะก็จะหันไปถามเพื่อนข้างๆก่อนว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอะไรนะเออแล้วเพื่อนคนจีนน่ะก็จะอธิบายเป็นคำศัพท์ของที่แบบเข้าใจง่ายๆอะเอออธิบายใหม่ว่าอันนี้มันคือว่าอะไรอาจารย์ถามว่าอะไรเปลี่ยนคำศัพท์ใหม่หมดเลยทำให้เราเข้าใจทุกอย่างที่อาจารย์พูด
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูซีเหมินแหละครับผมหรือว่าเวสเกตของมหาวิทยาลัยเทียนจินนะทางฝั่งหลังประตูซีเหมินเนี่ยก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายเลยนะเนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นเป็นร้านสะดวกซื้อนะร้านกาแฟลักกินนะครับผมคู่แข่งของ Starbucks นะแล้วก็มีร้านตัดผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีเลยนะร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อตรงนี้เหมือนเขาแบบว่าสร้างใหม่หมดเลยนะครับผมหลังจากที่พวกผมจบไปเนี่ย ข้างหลังนี่ก็จะเป็นชุมชนของ แบบบุคลากรในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะไป เดินตลาดนะครับผมที่สมัยตอนเราเรียนปริญญาโทอยู่เนี่ยก็มาเดินประจำเลยนะใครที่เป็นศิษย์เก่ามอเทนจินเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีน่าจะเคยมากันทุกคนอยู่แล้วว่าไม่มีใครไม่เคยมา โอเคเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันนะครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีนะครับผมคนก็น่าจะเยอะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาด ตอน เที่ยงนะครับ ร้านขายข้าวราดแกงนะ คล้ายๆโรงอาหารมหาลัยอ่ะ
行，给我来点这个吧。
ร้านนี้อร่อยนะผมเคยมากิน ราคาร้านนี้ถูกด้วยนะ3อย่างประมาณ10กว่าหยวนเอง อันนี้ร้านเป็ดปักกิ่งนะ ขายอยู่เทียนจินผมก็เคยกินประจำเลย วันนี้ปีเสี่ยวหลงเปานะครับเสี่ยวหลงเปา ติ่มซำ คือใครที่เบื่อโรงอาหารเนี่ยก็จะมาหาอะไรกินแถวตลาดนี้แหละครับผมบางทีผมก็เบื่อโรงอาหารนะเบื่อบ่อยด้วยก็ชอบมาหาอะไรกินที่เนี่ย มีร้านใหม่ๆเปิดเยอะเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับบาร์บีคิวจีนเหมือนกันนะแต่ว่าเขาจะเอาไปทอดอันนี้คือเต้าหู้เหม็นนะครับ โอ้ไม่ไหวอะ เหม็นแบบเหม็นมากว่ะ คืออยากให้กล้องได้กลิ่นมากเลยอะ คือมันเหม็นจริง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในตลาดดีกว่า เหมือนอันนี้เขาก็จะบอกว่าให้ เป็นมาตักเลือกผักเองนะเลือกผักแล้วเขาก็จะเอาไปคลุกคลุกคลุกให้ผมเคยกินอยู่แล้วเขาก็จะเอาซอสแบบซอสน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปใส่ถั่วเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ให้เราเลือกได้ตามสะดวกเลย ร้านผักร้านนี้ยังอยู่อยู่เลยนะ ร้านผักร้านนี้ผมมาซื้อประจำครับกับพี่ผู้ชายแล้วก็แฟนเขาไม่รู้เขาจำเราได้หรือเปล่า เฮ้ย你好好久不见
对呀，
<laughs> 记得我吗？
<laughs> 我记得，我记得。
哈，
啊，你们怎么是刚过来吗？
对对，刚过来，
哦，
对，
我在疫情以来很少看到你们的。
这是三年，三年没有回来，
对呀，对呀。
去年中国一开放我们就回来了。
<laughs> 啊，
那个哥哥不在吗？
嗯，他
<laughs>
干别的活儿去了。
啊，คือก็มีหลายร้านนะที่แบบว่าจำหน้าเราได้อะเพราะว่าเราก็มาซื้อแบบแทบทุกวันเลยแต่ก่อน อันนี้ร้านขายผลไม้นะ เต็มเลย你好你好我先随便看一下 <laughs> เขาอัธยาศัยดีกันทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปทานเมนูโปรดของพวกเรานะครับ ชื่อว่าจีกงเป่า คือคนไทยที่มา เรียนที่มอเทนจินเนี่ยก็น่าจะเคยกินร้านนี้นะ ร้านจีกงเป่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ ร้านก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ น้องๆคนไทยที่เรียนมอเทนจินที่มาใหม่เนี่ยก็มาตามรอยได้นะ คนเยอะป่าวะ มีที่นั่งไหมอ่ะ โห คนเยอะมากครับทุกคน
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวค่อยมากินแล้วกัน
โห คนเยอะเกิน บอกแล้วครับร้านนี้ฮอตมาก น่าจะได้กินมื้อเย็นมั้งเนี่ย ตอนนี้มันเที่ยงอ่ะ คนก็เต็มร้านเลยไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ทุกคนดูว่า มันอร่อยขนาดไหน คนถึงมากินเยอะขนาดนี้นะ คือร้านนี้คนเยอะถึงขั้นแบบว่าต้องเอาโต๊ะมานั่งกินข้างนอกเลยครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมง ตรงแล้วนะ เขาไม่ไปเรียนหนังสือกันหรอวะ
两个人把桌坐这边好吧。
เขาก็จะให้เราเขียนวัตถุดิบที่เราต้องการเนี่ยลงไปในเมนูนะ ถ้าเกิดเขียนไม่ได้เนี่ยก็ให้พนักงานเขาเขียนให้ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโต๊ะนะครับ เขาบอกว่าให้เขียนเมนูรอก่อน แล้วเราก็ต้องมาตักข้าวเปล่าเองนะครับข้าวสวย โอเคครับ มาแล้วนะครับ เมนูนี้เขาเรียกกันว่าจีกงเป่านะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของฉงชิ่งใช่ป่ะ ฉงชิ่งจีกงเป่าชื่อมัน อันนี้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ หมาล่าทั่งหมาล่าเชียงโกนะ คือเขาก็จะให้เราแบบเลือกวัตถุดิบเองว่าเราต้องการอะไรบ้าง เราก็เลือกที่เราชอบเลยนะ อย่างเราก็จะเลือกเป็นเนี่ยครับ เป็นเห็ดเข็มทองนะครับผม มีเป็นลูกชิ้นแล้วก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มันฝรั่ง แล้วเขาก็จะมีไก่ให้นะ เนื้อไก่ อันนี้หม้
หม้อเล็ก
อเล็กเท่าไหร่
หม้อเล็ก20กว่าหยวนอะ
20 หยวน
20กว่าหยวนแล้วก็พอเราใส่เรื่องอันนี้ไปราคามันก็จะเป็นแบบ2หยวน3หยวน4หยวนแล้วแต่
โอเค รวมๆแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ30กว่าหยวนอันเนี้ย
30 กว่าหยวนนะครับ
30 กว่าหยวนไม่เกิน40
ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่น่าจะถูกปากคนไทยนะครับ ส่วนมากก็มันสามารถมากินได้หลายคนได้นะ ถ้าเกิดเรามาประมาณ 4-5 คนเราก็สั่งเป็นหม้อใหญ่ได้เลยนะครับ ไม่ได้กินมา3 ปีครับ อารมณ์คล้ายๆกับ หม่าล่าทั่งนะครับหม่าล่าทั่งหม่าล่าเชียงกัวแต่มันไม่ใช่นะมันเรียกว่าจีกงเป่านะมันคนละเมนูกันนะ
อืม
คือผมว่าคนที่ชอบกินหม่าล่าเชียงกัวเนี่ยก็จะชอบเมนูนี้เหมือนกันนะ ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคนที่ชอบกินเมนูนี้ก็จะชอบกินหม่าล่าเชียงกัวเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความคล้ายกันนิดๆนะครับผม อร่อยครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ยก็จะพาทุกคนไปลุยเที่ยวกันต่อนะครับผมในช่องของผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวนะก็จะมีการใช้ชีวิตในต่างแดนมีการรีวิวเกี่ยวกับการศึกษาในต่างแดนนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีแค่ในประเทศจีนด้วยนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาเนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศอื่นด้วยนะเพราะว่า ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบแบบว่าเดินทางชอบไปเรียนรู้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ไปลองทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนดูด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยนะ คลิปหน้าน่าจะเป็นอินเดียนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อินเดียเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันครับ Is it like Mumbai contribute around like 6.7 case with almost like 1,000 accident on the road?
Every day.
เนี่ยเพราะว่าที่อินเดียเนี่ยความเหลื่อมล้ำในสังคมก็ยังคงสูงอยู่นะ เวลาเลิกงานนะครับ rush hour นะ จะมีคนจับจ้องมองเราอยู่ตลอดเลย Mango.
No, milk, milk.
น้ำมะนาว
Samosa and chutney, coconut.
30 คือเขาจะเลี้ยงผมนะครับผมเกรงใจอ่ะ ได้ subscribe เพิ่มแล้วนะครับ
I'm subscribing right now. Okay.
นะแต่เห็นราคาเราสู้ไม่ไหวจริงๆเลย No, I don't want to bargain.
Thinking price don't problem.
No, I'm being serious.
My business now, I'm going to house, baby, children, no have money.
Yes, but no, but you
But you price how much possible, but I'm not disturb.